ตั้งไว้เสมอคนแห่งใจชายชาติกาสุขสันต์ทุกเมื่อเตรียมรับมือผู้มาลุกรานบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านไอคนรอบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านแฟนอายยังรอ ไอ้บ่ท้อหากแฟนที่รอบ่เปลี่ยนไป ผู้บ่าวมาไกลอย่าถือใจคนอยู่ทอบอไอ้ป้องกันชาติฝากเจ้านั้นต้องตั้งใจรอไปสิว่าเมียบอกที่รักเรา
โซ่อยู่ข้างในจ้ะ อยู่ใน
เฝ้า
หน้าที่เวทีตรงนี้ค่ะ
ใจรอ
เวทีสมพระเกียรติมากเลย
ครับยินดีต้อนรับเบาบนคนเมืองเลยต้อนรับเลยนะครับสวดๆสมสีแห้งปานไหนนะครับเกิดจะมาให้นะครับ ความมวลชื่นนะครับพี่น้องเขานะครับว่ายน้ำขามเปลี่ยนชุดก่อนจังหน่อยหนึงให้ไปตีเขาแต่งตัวก่อนครับโอ้ยสุดอีกก็รอแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับยินดีต้อนรับบ่าวอุบลคนเมืองเลยพร้อมทีมงานทุกท่านนะครับเข้าสู่บ้านนาโกนะครับงานแสดงมุทิตาเจ็ดนะครับของคุณครูคำผองผันวอนหรือว่าคุณครูเจี๊ยบ นะครับผม สามสิบหกปีที่ภาคเพียรนะครับวันเกษียณที่ภาคภูมิวันนี้ก็ รู้สึกนะครับปลื้มปิติยินดีนะครับพี่น้องของเราก็มาร่วมยินดีในวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับเนาะ รอสักครู่หนึ่งนะครับให้ทีมงานเราผลเพียรได้กินน้ำกินข้าวก่อนนะครับ ตั้งเครื่องเสียงจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ห่างนานแย่งสัญญาเก่า นะเจ้ามาทำทีใจ อย่าหาเปลี่ยนไป คือลายอะไรอยู่ห่าง อย่ามีคนมาแทรกกลาง ระหว่างที่เราร้างไกล อยากมาเห็นหน้าโทรหาก็บ่เจ็บใจ ให้น้องเฝ้าขอเจ้ามาแล้วอายสิเฝ้ามารอ รอเมียที่เผลอครับอาจารย์ดนตรีครับหลอบนี้ครับผลงานเพลงเพื่อ เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ภรรยาไม่ได้กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ้าอย่าพึ่งน้อยใจ ได้เวลาเจ้าได้เวลาเยาวเด้อบัดนี้เด้อเพลงโศกเอาเด้อพี่น้องเฮา เป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดจะคอยขอเวลาพี่บางทั้งน้องยังเอาไปและเจ้าหูกันแค่สองคนหักกันมานานโดนบ่อยมีรอยเล่ายอมเสียสาวให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง กลางคืนนอนหัวใจสบเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเสือเพื่อไปเลยเราบางขึ้นเสือเพื่อไปเลยเราแล้วมาเอิ้นเสือเจ้าเจ้าเมียให้เมื่อทำบ่อาจห้ามใจพี่เศร้าคิดว่าทำผิดใจหรือบ่มีได้ วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจะไหนถือว่าเป็นไม่อายเป็นจะไหนถือว่าเป็นไม่อายบ่หมายว่าปะไปหัวต้นเนอผู้หน่อยใจไอแน่นอพี่ก็รอพี่ก็รอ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 พี่ก็รอถ้าจอบไหลลงปาน คิดถึงตะวันผูกเลงเศร้า รอน้องพี่สายฝนครับผม ซีไม่เนอร์ครับอาจารย์ดนตรีครับผม ผลงานเพลงทั้งฝั่งซ้ายครับผม น้องมาพอไอจะรอท่าอยู่สายฝน ผู้เบาคนจน ห่วงสาวหน้ามนใจ ดำ ว่าสิไปหาสัญญากับเมงามคำ สุดแสนละกำ คิดนำน้องลากำเพง ตะเวนข้ามลง แปดโมงน้องสิมาหา บ่เห็นกันดาขอบคุณนะครับเมื่อยลาหัวใจอ่อนแห้ง ได้แต่เลี้ยวมองคอยปองท่าสาวแก้มแดง ได้แต่เลี้ยวมอง คอยปองคอยสาวเสือแดง เป็นอย่างน้องจึงมาแกล้ง ให้อ้ายคอยเกือคนดี มานั่งดื่มเบียร์หัวใจอ้ายเปียเดลา เมื่อใด แน่น้องสิมา อ้ายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ไส ลงลืมไล่บ่คิดปานี เห็นอายจนคำบ่มีน้องจึงหลีกหนีให้อายคอยนาง สิ้นลิ้นลมปาก ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิง กลอบกลิ่งสิ้นเสียงอำพาง ไปหาคงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยอ้ายมีอ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่สายโพ อ่ะเจ้าไปครับต่อไปอีกบ่บอกเนิบเนิบสักกัน มานั่งดื่มเบียร์หัวใจ เพียเดียว เมื่อใด น้องสิมา อายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ไส ลง